สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงของวันที่ ยี่สิบ นะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะอันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับสีส้ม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 สีทุกท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่มาเข้ามาชมนะครับ สำหรับหุ้นไทยจะมีให้ชมวันละสี่รอบนะครับสี่รอบหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับหุ้นไทยเที่ยงอันนี้ก็จะออกเที่ยงครึ่งนะครับของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับธนาคารหยุดหุ้นไทยก็หยุดนะเป็นเลขของช่องเก้านะครับประมาณนี้นะครับช่องตลาดอาจารย์ไม่ได้ทำนะแต่ก็เอาไปใช้ได้นะครับเพราะมันออกไล่เลี่ยกันมันก็เข้าบ่อยเหมือนกันนะครับประมาณนี้นะครับมันไม่ออก ช่องเก้ามันก็แพ้ไปออกช่องตลาดนะครับประมาณนี้นะครับ ครับเลขมันจะเคลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะอ่ะเรามาชมกันเลยนะครับว่ามันไหม ครับหุ้นไทยเที่ยงนะครับเด่นเจ็ดกับแปดนะครับ คู่วินก็เจ็ด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับชุดวินนะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอย่างกันไปเลยนะครับส่วนตัวเจาะก็เจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดนะครับ แปดสองสองแปดแปดสามสามแปดแปดสี่สี่แปดแปดห้าห้าแปดแปดหกแปดนะเดี๋ยวนี้มันออกเบิ้ลบ่อยนะคนไทยนะมันเบิ้ลตั้งแต่รอบเช้ารอบแรกไปเลยเนาะประมาณนี้ให้ระมัดระวังด้วยเจ็ดเจ็ดแปดแปดนะเจ็ดเจ็ดแปดแปดหรือไม่ก็สามสามสี่สี่นะอ่าเจ็ดเจ็ดแปดแปดสามสามสี่สี่ราวๆนี้นะครับถ้าเบิ้ลนะชอบมาเบิ้ลนะครับประมาณนี้นะอ่ะเชิญเอาเลยนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไปนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับนะครับ ขอให้ที่ทำโชคดีโชคดีนะพบกันใหม่รอบบ่ายนะครับรอบบ่ายนะสำหรับรอบเที่ยงก็เที่ยงครึ่งนะครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับใครชอบใครนำไปใช้ใครโชว์ใครชนก็นำไปใช้นะครับชนเนี่ยหมายถึงว่าชนกับอาจารย์อื่นไหมอะไรเงี้ยเลขเด่นนะครับประมาณนี้เลขอะไรก็ได้ที่มันตรงกันกับแบบนี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับประมาณนี้นะหรือไม่ใครคำนวณเป็นคำนวณออกมามันมาตรงกับของอาจารย์ก็เอาตัวที่มันตรงกันนั่นแหละไปจัดเน้นๆนะครับประมาณนี้นะครับขอขอขอบคุณมากๆนะครับพบกันใหม่บ่ายครับสวัสดีครับ